เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้พี่นัทอยู่ที่ไหนเนาะไอ้มาบ้านใครอ่ะ
บ้านใครไม่รู้ไม่รู้จัก
โอ้โห เป็นหมู่บ้าน เอฟ ซี มาบ้านใครไม่รู้ ไทยอุดรบอกไม่รู้จัก เอ้ย ปะปะ เราสิพาไปนำ เออเฮ้อ มาไอ้เพื่อนไอ้นี่ นี่
ไป
ฮะ
เข้าเข้าเกวียนไป
บอบอบอ
เดี๋ยว
นู่นเพื่อนไอ้นี่ มาทักทายเพื่อนก่อน นี่ ถ้าไม่เห็นไอ้สองตัวนี้นะ ปู่เสา เอฟ ซี ถ้าไม่เห็นปู่เสา แสดงว่าไม่ได้ถึงขอนแก่นนะ นี่ นี่อ้ายย่าเขาต้องปลูกเป็นสีๆอย่างนี้ นี่ ปู่เสา เอาไปนู่นแล้วโอ้ไทยอุดรตื่นเต้น ครั้งแรกนะคะ เอฟ ซี ในชีวิตนะคะ ที่ เออ ไอ้หนูถ่ายตรงนี้นะก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน เออ นี่ ปู่เสา นะ ปู่เสา ยายเสา เดี๋ยวก่อนนะ พี่คะ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะคะ น้องขอถ่ายคลิปก่อนเด้ <laughs> อย่าเพิ่งเด้อ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ ขอพี่เขาก่อนเด้อ นี่อย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อ น้องจะติดลิขสิทธิ์ โอ้โห บ้านเยอะแยะมากมาย นะคะ เอฟ ซี เป็นบ้าน เออ บ้านโบราณนะคะ เอฟ ซี ของ ขอนแก่น นี่ นี่ อ๋อ เขาจำลองแบบบ้านมา บ้านซัมสูงนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ ดูหลังนี้ก่อน ป๊าด เขาให้ขึ้นข้างบนด้วยนะ นะ นี่ เราขึ้นหลังแรกก่อน นี่ ปลูกผักพร้อม เขาบอกว่า เอฟ ซี ทุกคน กรุณาถอดเกิบ <laughs> ทุกคนด้วยถอดเกิบ หลังแรก เราไปไม่หมดทุกหลัง เดี๋ยวเราบุกหลังแรกก่อน โอ้โห โอ้ บ้านโบราณเขาเป็นอย่างนี้ ฮ่า โอ้โห อืม อ๋อ บ้านโบราณเขาอยู่กันอย่างนี้นี่เองเหรอ นี่ พา เอฟ ซี ห้ามเคลื่อนย้าย พา เอฟ ซี มาเปลี่ยนบรรยากาศ นี่ฟ้าก็จะทำนี่นะ ใช้เวลากี่เดือนนะแม่ ใช้เวลาทำกี่เดือนคะเนี่ย
หลายเดือนอยู่หลายเดือนอยู่ลูก
หลายเดือนอยู่เนาะ
เป็นเดือนพุ่นเหรอลูก พวกยายตามพวกยายมาทำงานนี่เพื่อนเห็นเพื่อนให้เป็นเดือนแต่แต่ละหลังก็หลายคน
มือ เออ แล้วเขาลื้อไหมคะ
ไม่รื้อลูกเอาไว้ประมาณสามปี
โอ้โห ดีมากเลย
หาดูยากลูกต้องถามยุคนี้ค่อยจะมีบ้านแบบนี้
ดี ใช่ ใช่ อ๋อ ต้องถามยุคนี้มีบ้านแบบนี้ เออ อันนี้คืออะไรคะ ขอถามอันดับแรก
แม่
อีหยัง
หลา ละ
อ๋อ
ของเขียนได้เขียนฝ้าย เขียนฝ้ายไหมสายไหม
อ๋อ สายไหม
ของเขียนไหมจ้ะลูก
อ๋อ ของเข็นไหม
ใช่
อ่า
อันนี้ เขียนฝ้าย อันนี้ฝ้าย
อันนั้นฝ้าย
อันนี้เขียนฝ้ายฝ้ายมันจะมีเม็ดใช่ไหมลูก
อืม
เราก็เอาใส่แล้วก็
หนูคิดถึงบ้านกงหนูตอนเล็กๆเลยอะ
ใช่หนูยายก็คิดถึงบ้านเหมือนกันคิดถึงบ้านแม่ไงพ่อไง
ใช่ เออ นี่บ้านกงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ โอ้ยิ่งเห็นรูปอย่างนี้คล้ายกันเลย เนาะ เดี๋ยวขอดูหน่อยเด้อนี่ นี่มีหมอนมีสาดนี่ นี่นี่เห็นรูปอย่างนี้คิดถึงคนโบราณ นี่ ฝั่งนี้ก็มี ร้านมีของขายด้วย เอฟ ซี นี่ ใครอยากมาขอนแก่นนะ เอฟ ซี มาหาพี่นัทได้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็มาเที่ยวงานไหมกันเนาะ งานไหมขอนแก่นนะคะ เอฟ ซี ก็หัวหาย หัวค่อยเสีย หัวค่อยเสีย ไปไปนี่มีแค่ มีมาแค่ นี่ นี่นี่พี่นัทจะให้ดูนะ เอฟ ซี ใส่สีแดงมา ไทยอุดรได้หาง่าย ถ้าใส่สีอื่นมาไม่เห็น เห็นบ่เห็นบ่งามบ่อืมไปไป นี่เขาจะมีตุ่มน้ำ นี่ตุ่มน้ำ ตกกระไดเขาเลยนี่ ไปเดี๋ยวไปดูบ้านต่อไป โอ้มีสาวน้อยนั่งทำไอ้นี่ด้วย เอ้ยทำเป็นเหรอเนี่ย ฮะ
ทำสาวครับ
ทำอะไรคะ
ทำสาว
ทำสาวฮะทำอะไรนะลูกทำสาว อีหยังเอาอีดีทำอย่างคะ
สาว ทำผ้าครับ
อ๋อทำผ้าไม่ได้ทำสาวเนาะเราไม่ใช่สาวใช่ไหม <laughs> ทำเป็นด้วยเหรอเนี่ย
เฮ็ดซาวครับบัดภาษาอีสาน
อ๋อ เป็นสาวภาษาอีสานโอ้ยเราเข้าใจผิดใจหายหมดเลย <laughs> พ่อยิ้มค่อยเข้าใจผิดขอโทษขอโทษ
อืมยังกับแม่ วาตีปะทู
โอ้พี่น่าจักลองมั่งจังเลย
ทำผ้ามาครับมาลองผมก็ทำไม่เป็นด้วยนี่
เหรอ
ครับผมลอง
บออย่าเลยเดี๋ยวของเขาเละ
ผมลองทำเฉย
อ๋อลองทำเฉยๆอันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรเนี่ย
ๆไม่มีลายครับแบบทำสับ สับกันเฉย
อ๋อ นึกอยากจะทำก็ทำไป สลับสีเอา
ๆครับ
อืมอยู่มหาลัยไหนคะเนี่ย
มหามกุฏครับ
อ๋อมหามกุฏ อยู่ตรงไหนเนาะพี่นัทเพิ่งมาอยู่ขอนแก่น <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปป่วนที่อื่นก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ อ่าครับผม อ๋อ อืม หนุนไทย หนุนไทยอุดรไทยอุดรอยู่นู่นหนูเจอไทยอุดรแล้ว เอฟ ซี นู่นนู่น เออเออ โอ้ได้ยินเสียงไก่ พาไก่มาด้วยแล้วเนี่ย
ไก่ชีวิตจริงค่ะ
ไก่ชีวิตจริง
ค่ะ
เออเดี๋ยวถามหน่อยบ้านนี้มันยังไม่รื้อใช่ไหมคะ
ยังไม่รื้อค่ะ
จะเก็บไว้นานไหมข้างบนเขาบอกว่าสามปี
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้คนได้มาดูว่าบ้านโบราณเฮือนเฮือนโบราณของบ้านเฮาเป็นแบบไหนจ้ะ
เก็บ แมน
จ้ะของอีสานเฮา
แต่แต่ไอ้ถ้าไอ้สามตัวนี้เก็บไว้สามปีคงคงเนาะเอาไปแกงก่อนเนาะ
โตแล้ว
<laughs> โทษแล้ว
โตออกแม่แพร่ลูกออกแม่แพร่ลูก
อันนี้เขาเรียกเออบ้านทรงอะไรคะเนี่ยแม่
อัน บ้านประจำอำเภอบ้านไผ่ก็เป็นเฮือนโบราณมันจะมี ของนอนจะมีครัวแล้วก็มีซ่านจ้ะแล้วก็มีใต้ถุนโลก
อ๋อ ทั้งหมดทำกี่หลังคะเนี่ยเนี่ย
ทั้งหมดทำยี่สิบหกหลังอำเภอละหนึ่งหลังจังหวัดขอนแก่นมียี่สิบหกอำเภอค่ะ
ยี่สิบหกอำเภอ
จ้า
พี่หนูว่าอยู่ตำบลศิลาไออยู่ตำบลสำราญของสำราญมีไหม
ขอบคุณครับ ของอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะอำเภอเมือง
มีมีค่ะอำเภอเมืองนั่นใหญ่ๆนั่น
อ่ะ อ๋ออำเภอเมืองเยอะๆ
ดอกไม้ ดอกไม้เยอะๆขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยม
อ๋อเรา ขอบคุณค่ะขอบคุณอีพ่อเด้อคอแห้งบ่ร้องเพลงเนี่ย
คอแหงบอพูดดังๆค่ะ
คอแห้งบ่ คอแห้งบ่
ว่าจะหู
ครับ
ดัง
คอแห้งบ่
คอแห้ง โอ้
แห้งบ่คออ่ะ
ก็สิแห้งอยู่ครับสิให้น้ำจะขวดก็ได้
เอ อไทยอุดรอุตส่าห์ร้องเพลงให้ฟังมาให้ติ๊บน้ำสักขวดแน่คอแห้งเนี่ยเด้
โอ้โห
ๆคอแห้งคอแห้งเป็นโพงนะ
โอ้คอแห้งผมก็จะจะช่วยเหลือตัวเองหรอกครับ
คออ่ะลอง
ไม่ได้
ลองร้องเพลงหน่อยคอแห้งเป็นผงแม่สมยงขอน้ำกินแน่
โอ้ คอแห้งคอแห้งเป็นพ
<laughs>
ง แม่ชมยงขอน้ำกินหน่อย น้ำบ่อฉันก็ไม่เอา
เออ
น้ำบ่อฉันก็ไม่เอา จะขอน้ำกับเจ้า สักกระบวยหนึ่งกระบวย
ได้แล้วหนึ่งกระบวย
ลำวงมาลงมาเสงมาร้องเป็นเพลง มาเมียมาแม
โอ่้ขอบคุณมากค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมกันแถบ
เออ
ไหมครับไหมมัดหมี่ครับเขาเรียกว่าไหมมัดหมี่
เอออ้าวมานี่อีกแล้วเมื่อกี้ยังอยู่นู่นเลย
เออมีมัดไหม เอาคุณนั่นแหละเป็นคนทานเอง
อ่ะอ่ะ อ๋อขอบพระคุณค่ะ
คนถ่ายรูปก็กลัวจะคอแห้ง
อ่ะอ่ะอ่ะจบคลิปจบคลิปให้หน่อยนะคะจากหมู่บ้านเลยครับแม่พ่อ
จากหมู่บ้านดอนกระย่อมครับของอำเภอบ้านไผ่
นี่ได้น้ำเย็นๆแล้วขอบคุณมากเด้อ
จังหวัดขอนแก่ น